ได้ไหมแล้วครับพี่น้องพริกยอดฮิตน้ำพริกยอดนิยมครับน้ำพริกเผาไข่เค็มแบรนด์ของละเอียดละออครับนี่พี่น้องโอ้โห ว่ากันว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็กินกับไข่ต้มเลิศนี่นวลได้ไหมแล้วโอ้โหเบิ่งพี่น้อง อ้าวหอมอ่ะต้องลองแล้วครับโอ้โห พี่น้องโอ้นี่โอ้โหยั่วๆเลยพี่น้องใส่ลงไปเลยนี่ หิวแล้วได้กิน อือหือ รสชาติหวานเข้มนัว อือหือพี่น้องไข่ต้มโปะเลย อืม ตัวสนใจหมูหวานปักตะกาไว้แล้ว อย่าลืมพี่น้องน้ำพริกเผาไข่เค็มละเอียดละออเด็ดสุดอืม